วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี คือวันคริสต์มาส เป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู เรื่องราวของวันนี้มีความมหัศจรรย์ลึกลับ และเป็นตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนาน องค์กร SCP ได้ทำการติดตามและตรวจสอบเรื่องราวเหล่านี้อย่างใกล้ชิด วันนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวันคริสต์มาสที่ได้บันทึกไว้ในฐานข้อมูลของ SCP มาทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของ SCP สี่สองห้าห้า นักท่องเวลา เป็นมนุษย์เพศชายอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี รูปร่างอ้วนท้วน ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เขามักปรากฏกายด้วยชุดสีแดง และนั่งล้อเลื่อนสีทองหรูหรา ที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อเลื่อนนั้นถูกลากด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แปด ตัว ลักษณะเหมือนกวางเรนเดียร์ ผลการสแกนด้วยแสงอินฟราเรดไม่สามารถตรวจจับความร้อนได้ จึงไม่แน่ใจว่ากวางเหล่านี้มีชีวิตจริงๆหรือไม่ SCP สี่สองห้าห้า จะปรากฏตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก่อนวันคริสต์มาสของทุกปี ในทุกพื้นที่ทั่วโลก โดยแต่ละพื้นที่ที่เขาปรากฏตัวจะมีลักษณะแตกต่างกันไปถึง สองร้อยเก้าสิบห้า เวอร์ชัน SCP สี่สองห้าห้า จะผลิตของขวัญและของเล่นจำนวนมากมอบให้เด็กทั่วโลก โดยมีความสามารถในการแยกแยะได้ว่าเด็กคนไหนชอบอะไร แล้วจะนำไปมอบให้เด็กคนนั้น โดยของขวัญนั้นจะตรงความต้องการของเด็กถึง แปดสิบสองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ปรากฏว่าเขาได้ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อมนุษย์สักครั้ง แต่องค์กรก็จัดให้เขาอยู่ในระดับคีเทอร์ เพราะยังไม่สามารถนำตัวมากักกันได้ ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของทุกปี ก่อนวันคริสต์มาส องค์กร SCP จะตั้งหน่วยเฝ้าระวัง และพยายามจับตัวเขาให้ได้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ศูนย์ SCP สันนิษฐานจากลักษณะล้อเลื่อน และการแต่งกายของเขาว่า น่าจะอยู่ในช่วงคริสต์ศักราชที่ สี่ร้อย ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่า เขาอาจเป็นนักท่องเวลาที่เดินทางข้ามเวลามาจากอดีต ในช่วงเวลานี้ของทุกปี และในปัจจุบันบุคคลทั่วไปและเด็กๆทั่วโลก ต่างเรียก SCP สี่สองห้าห้า ว่า ซานตาคลอส SCP เจ็ดแปดสี่ เป็นหมู่บ้านคริสต์มาสผีสิง เป็นเมืองเมืองหนึ่งในรัฐเท็กซัส ที่องค์กร SCP กักกันไว้ และจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด ปัจจุบัน SCP เจ็ดแปดสี่ ประกอบด้วยบ้าน ยี่สิบสี่ หลัง และอาคารอพาร์ตเมนต์ สอง หลัง ทั้งหมดตกแต่งด้วยไฟคริสต์มาส ในเมืองนั้นจะถูกปกคลุมด้วยหิมะหนา ระหว่าง สิบสองถึงสามสิบสาม เซนติเมตรเสมอ แม้ว่าสภาพอากาศรอบๆเมืองจะเป็นอย่างไรก็ตาม ภายในเมืองจะมี SCP เจ็ดแปดสี่ หนึ่ง ซึ่งเป็นมนุษย์อยู่ประมาณ สามร้อย คน ซึ่งแต่ละคนก็จะสวมเสื้อกันหนาว และแต่งกายด้วยชุดเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ชุมชน SCP เจ็ดแปดสี่ จะมีรั้วรอบเป็นกำแพงคอนกรีตสูง สามจุดห้า เมตร หนา ศูนย์จุดแปด เมตร เพื่อป้องกันการบุกรุก โดยองค์กร SCP ได้ทำการติดตามตรวจสอบตลอดเวลา ด้วยบอลลูนที่ลอยอยู่ในอากาศ พฤติกรรมของผู้คนในเมืองนี้จะมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสตลอดทั้งปี ผู้คนจะตกแต่งประดับประดาบ้านเรือนด้วยไฟและต้นคริสต์มาสอย่างสวยงาม มีการรวมตัวกันร้องเพลงคริสต์มาสและแสดงละครเกี่ยวกับประวัติพระเยซูคริสต์ ในบางครั้งก็จะจัดกิจกรรมแลกของขวัญและเฉลิมฉลองกันอย่างไม่รู้จบสิ้น มนุษย์คนใดก็ตามที่หลงเข้าไปยังเมือง SCP เจ็ดแปดสี่ ต้องทำตัวให้แนบเนียนเข้ากับเทศกาลคริสต์มาส ถ้าหากใครที่เข้าไปในเมืองแล้ว ไม่แต่งตัวเข้ากับงานฉลองเทศกาลคริสต์มาส ไม่ร้องเพลงคริสต์มาส หรือร้องไม่ถูก หรือแม้กระทั่งทำตัวไม่ร่าเริงเข้ากับงานปาร์ตี้ ก็จะถูกชาวเมืองจับตัว แล้วลากเข้าไปในบ้าน พวกเขาจะจับผู้บุกรุกเปลี่ยนเสื้อผ้า และบังคับให้ร้องเพลงคริสต์มาสจนกว่าจะร้องได้ เมื่อพิสูจน์ตัวเองได้ว่าทำตัวเข้ากับเทศกาลแบบชาวเมืองได้ ก็จะถูกปล่อยตัวออกมา SCP สองห้าสามหก ต้นคริสต์มาสสมปรารถนา เป็นต้นคริสต์มาสที่มีการตกแต่งอย่างสวยงาม สูงประมาณ สอง เมตร ทำจากพลาสติกที่มีลำโพงติดอยู่ที่ฐาน และเปิดเพลง I Wish It Could Be Christmas Every Day ของวงวิสาทดังอย่างต่อเนื่อง SCP สองห้าสามหก จะปรากฏตัวออกมาเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคม และจะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนภายในสถาบัน SCP เท่านั้น ยังไม่เคยพบว่ามันปรากฏตัวอยู่ภายนอกสถาบัน และเมื่อมันปรากฏตัวต่อหน้าสมาชิกคนใดคนหนึ่งในศูนย์ SCP มันจะมาพร้อมกับกล่องของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษสวยงาม วางไว้อยู่ใต้ต้น ของขวัญชิ้นนี้เรียกว่า SCP สองห้าสามหก หนึ่ง ผู้ที่พบเห็นมันจะได้รับกล่องของขวัญที่ภายในจะบรรจุของใดๆก็ตาม ที่คนคนนั้นต้องการมากที่สุดเอาไว้ ซึ่งอาจจะเป็นของที่ปรารถนา โดยที่คนคนนั้นรู้ตัว หรืออาจจะเป็นความต้องการที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ได้ SCP สองห้าสามหก ถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ เนื่องจากยังไม่สามารถกักกันมันได้ มันปรากฏตัวและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายอย่างมาก เคยมีกรณีที่มันไปปรากฏตัวต่อหน้าบุคลากรระดับดี หรือพวกนักโทษ ที่กักกันไว้ภายในศูนย์ SCP ทำให้พวกนักโทษเหล่านั้นได้รับอาวุธจำนวนมากเป็นของขวัญ ซึ่งนักโทษพวกนั้นก็ได้ใช้ในการก่อจราจลและพยายามหลบหนีออกจากศูนย์ เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ผู้คุมของศูนย์ SCP บาดเจ็บ และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก SCP หนึ่งเก้าสามสาม ไบเล่แซนต้า แซนต้าขี้เมา เป็นชายผิวขาวร่างอ้วนท้วนวัยกลางคน ที่มีอาการมึนเมาจากแอลกอฮอล์ในระดับปานกลางถึงรุนแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เขาถูกกักกันไว้ในห้องขัง ที่ไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยเท่าใดนัก ภายในห้องตกแต่งด้วย เครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานชุดหนึ่ง ในหนึ่งวันต้องจัดหาเหล้าวิสกี้ไอริช สอง ลิตร และดับเบิลครีมที่มีลักษณะคล้ายวิปครีมเข้มข้น ห้าร้อย มิลลิลิตร มอบให้เขาทุกวัน เขาจะไม่ทำอะไรนอกจากการดื่มวิสกี้ไอริชและกินดับเบิลครีม พนักงานของศูนย์ต้องเป็นผู้อาบน้ำ โกนหนวดเคราให้เขาทุกสัปดาห์ และตัดเล็บให้เขาทุกเดือน ความประหลาดของ SCP หนึ่งเก้าสามสาม คือ ของเหลวในร่างกายของเขาทั้งหมด จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เรียกว่าไอริชครีม ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่อยู่ภายในเซลล์ นอกเซลล์ หรือเหงื่อ เลือด หรือแม้กระทั่งปัสสาวะของเขา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไอริชครีมทั้งสิ้น ของเหลวที่ไหลออกมาจากตัวของเขา คนทั่วไปสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย แต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า มิลลิลิตรในหนึ่งวัน ไม่เช่นนั้น จะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินปกติ จนถึงเสียชีวิต SCP หนึ่งเก้าสามสาม ถูกพบครั้งแรก เป็นชายเร่ร่อน สวมชุดซานตาคลอสนอนอยู่ข้างถนน เขาชอบขโมยเงิน เพื่อซื้ออาหารและเครื่องดื่ม เพื่อกินประทังชีวิต เขามีพฤติกรรมประหลาดคือ เขาก็จะรวบรวมของเหลวจากตัวเขา ซึ่งคือไอริชครีม ใส่ขวดเอาไว้ แล้วในวันคริสต์มาส เขาก็จะเอาขวดนั้นห่อของขวัญ บุกเข้าไปให้คนถึงในบ้าน เป็นของขวัญวันคริสต์มาส ทางศูนย์ SCP กำลังสอบสวนว่า การกระทำของเขามีเจตนาดีหรือร้ายกันแน่ เพราะเครื่องดื่มที่มาจากร่างกายของเขานั้น สามารถดื่มได้จริง แต่หากดื่มมากเกินไป ก็เป็นอันตรายถึงชีวิต SCP สี่หกหกหก ฆาตกรในคืนคริสต์มาส มันมีรูปร่างเป็นมนุษย์เชื้อสายยุโรป ที่มีความสูง สอง เมตร ถึง สองจุดสาม เมตร รูปร่างผอมแห้ง ผิวหนังซีด ร่างกายของมันมักจะเปลือยเปล่า ไม่สวมเสื้อผ้า แม้ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเพียงใดก็ตาม มันจะปรากฏตัวให้เห็น สิบสอง วัน ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ถึงประมาณวันที่ หนึ่ง หรือ สอง มกราคมของทุกปี มันจะปรากฏกายในแถบอากาศหนาว ย่านชนบทห่างไกล เหนือละติจูด สี่สิบ องศาเหนือ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็ก อายุน้อยกว่า แปด ขวบ มีรายงานการพบตัวของมันว่า ในคืนวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มันจะคอยมาป้วนเปี้ยนให้เห็นตัวรอบๆบ้าน หรือจากขอบป่าที่มีหิมะปกคลุม มันจะคอยย่องมาแอบดูเด็กๆขณะนอนหลับทางหน้าต่าง คืนวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด คนที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมด จะได้ยินเสียงฝีเท้าของมันมาจากบนหลังคา และได้กลิ่นเหม็นสาบบางอย่าง จนกระทั่งคืนวันที่ สิบสอง มันจะฆ่าสมาชิกทุกคนในบ้านในขณะนอนหลับ หรือบางทีก็จะจับมาทรมาน แล้วมันก็จะลักพาตัวเด็กที่อายุต่ำกว่า แปด ขวบไป ผลการตรวจสอบลายนิ้วมือของมันพบว่ามันเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เคยลงมือมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบสี่ เหยื่อรายสำคัญของ SCP สี่หกหกหก คือ เด็กที่มีชื่อว่า เอกาเทเรนา โมโรโซวา อายุ เจ็ด ขวบ ซึ่งถูกลักพาตัวไปจากบ้านในประเทศรัสเซีย เมื่อวันที่ สอง มกราคมปี สองพันสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพในสภาพที่ถูกทรมานอย่างหนัก ร่างกายของเธอถูกตัดต่อ มีการนำชิ้นส่วนร่างกายของเด็กคนอื่นๆมาใส่แทนหลายส่วน เหมือนกับว่าเธอเป็นเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่งแค่นั้นเอง หลังจากที่เราได้ชมคลิปสยองๆกันไปหลายเรื่อง คลิปนี้เรามาพักชมคลิปเบาๆของน้องตุ๊กตาหมีกันดูบ้าง แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นตุ๊กตาจากองค์กร SCP ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะน่ารักจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูค่ะ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เป็นหนึ่งในสิ่งแปลกประหลาดที่องค์กร SCP ได้นำมากักกันไว้ที่ศูนย์ รูปร่างภายนอกเป็นตุ๊กตาหมีตัวเล็ก สูงประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร ในตอนแรกที่นำมาที่ศูนย์ ไม่พบส่วนประกอบที่ผิดจากตุ๊กตาหมีธรรมดาทั่วไป เขาสามารถเคลื่อนไหวเองได้ และสามารถสื่อสารได้ด้วยภาษาทางร่างกายอย่างง่ายๆ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด มักจะตอบคำถามด้วยคำสั้นๆ เช่น ใช่ และไม่ ไม่ยอมพูดเป็นประโยค และไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาไม่ทราบจริงๆ หรือแกล้งเงียบ เพราะไม่อยากบอกกันแน่ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ชอบแสดงท่าทางน่ารักน่ารัก และมักจะเข้าไปกอดขาผู้คนที่พบเจอ ชอบเต้นรำ หรือกระโดดไปมาในศูนย์ SCP ทำให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ในศูนย์ที่ได้พบเจอ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด รู้สึกหลงรัก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด สามารถวาดรูปเพื่อสื่อสารได้ เขาเคยวาดรูปแบบลายเส้นง่ายๆ ให้แก่ภารโรงในศูนย์ด้วย ซึ่งรูปที่วาดก็จะไม่เป็นรูปอย่างอื่น นอกจากรูปที่ใช้แสดงความรัก ในช่วงแรก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เคยถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ แต่ เจ็ด เดือนต่อมาเขาถูกปรับให้อยู่ในระดับคีเทอร์ พอเริ่มมีสัญญาณบ่งชี้ถึงอันตราย พฤติกรรมที่ประหลาดของ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด คือ จะสามารถสร้างตัวเลียนแบบตัวเองแบบหยาบๆได้ แต่ไม่ทราบว่าใช้วิธีการใด ในปัจจุบัน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด สร้างตัวเลียนแบบของเขาเองขึ้นมา สาม ตัว ตัวแรก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ ถูกพบว่ากำลังเดินอยู่ในศูนย์ที่ ยี่สิบสี่ กับ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด มีลักษณะเป็นตุ๊กตาหมีรูปร่างเหมือน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด แทบทุกอย่าง แต่ทั้งตัวทำจากใบหูของมนุษย์ ซึ่งดูน่ากลัวและแปลกพิลึกอย่างมาก พยานผู้พบเห็นบอกว่า เขาพบเห็น เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด กำลังพา เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ สำรวจศูนย์ที่ ยี่สิบสี่ อยู่ ดอกเตอร์คาร์เวอร์ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ รีบไปที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยรักษาความปลอดภัยทันที ซึ่งหน่วยรักษาความปลอดภัยได้ไปถึงก่อน และพยายามควบคุมตัว เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ แต่มันแผดเสียงแหลมเสียดหูขึ้นมาทันที ซึ่งทำให้ทุกคนที่อยู่ในรัศมี สิบ เมตร รู้สึกปวดตาและหูอย่างรุนแรง ส่วนคนที่อยู่ใกล้กว่านั้นในระยะ ห้า เมตร มีอาการรุนแรง โดยจะมีหูของมนุษย์งอกขึ้นมาปกคลุมร่างกาย ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาที และหลังจากนั้นจะตายภายใน สาม นาทีต่อมา ผลการชันสูตรพบว่าสาเหตุการตาย เพราะมีใบหูจำนวนมากงอกในปากและหลอดอาหาร ทำให้ขาดอากาศหายใจตาย เมื่อดอกเตอร์คาร์เวอร์ไปถึงที่เกิดเหตุ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด และ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ ได้หลบหนีหายไปแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุ พบนักวิจัยที่หูขาดไปคนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันถูกตัดไประหว่างที่เขาหลับอยู่ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าหูที่ปรากฏในตัว เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ นั้น มาจากแหล่งอื่น หรือมันสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นเองได้กันแน่ ตัวที่สอง เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ถูกเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งพบในโรงอาหารศูนย์ยี่สิบสี่ ลักษณะเหมือน เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด มาก แต่การเคลื่อนไหวนั้นดูเหมือนขัดขัดไม่เป็นธรรมชาติ พยานผู้พบเห็นบอกว่า ตอนแรกที่พบดูเหมือน เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด บี จะมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างในลำตัว และในเวลาต่อมาตะเข็บที่เย็บตุ๊กตาก็ปริแตกออก จากนั้นก็เห็นสิ่งที่เหมือนมือและแขนของเด็กทารกยื่นออกมา นักวิจัยภายในศูนย์ตกใจอย่างมาก หวีดร้องออกมา เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ตอบสนองโดยการส่งเสียงเหมือนเด็กร้อง และกระทำการบางอย่างทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากภายใน มีเหตุการณ์วุ่นวายภายหลังจากนั้นอีกพักใหญ่ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปกปิดข้อมูลไว้ ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อมา หลังเหตุการณ์พบว่ามีด็อกเตอร์หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ สลบอยู่ในห้องทำงาน และเสียเลือดอย่างมาก เธอแท้งลูกในขณะที่หลับอยู่ และลูกของเธอที่อยู่ในครรภ์อายุ แปด เดือนนั้นก็หายไป หลังจากเหตุการณ์นี้จึงได้ข้อสันนิษฐานว่า เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด คงใช้เด็กในครรภ์สร้าง เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ขึ้นมานั่นเอง ตัวที่สาม เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี ลักษณะเหมือน เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด แต่ทั้งตัวทำจากเศษเหล็กเก่าๆ ขึ้นสนิม นำมาประติดประต่อกันเป็นรูปร่าง ดอกเตอร์คาร์เวอร์ พบ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี ระหว่างกำลังนั่งเขียนรายงาน กรณีเหตุการณ์วุ่นวายของ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด บี อยู่ในห้อง เมื่อมันรู้ตัวว่า ดอกเตอร์คาร์เวอร์มองอยู่ มันก็รีบหนีไปทันที มีความพยายามที่จะล้อมจับ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี แต่มันก็ได้ต่อสู้อย่างดุร้ายมาก ทำให้มีเจ้าหน้าที่พิการและเสียชีวิตไปหลายคน หลังจากนั้นก็ไม่มีรายงานการพบ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี อีก และยังไม่ทราบว่ามันยังอยู่ในที่ศูนย์ยี่สิบสี่หรือไม่ แต่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงอย่างมาก ที่ว่ามันยังหลบซ่อนแฝงตัวอยู่ในศูนย์ ขณะนี้กำลังสืบหาที่มาของเศษเหล็กที่เป็นวัตถุดิบในการสร้าง แต่ก็ยังหาไม่พบ ทางศูนย์ เอส ซี พี ได้ออกประกาศข้อปฏิบัติอย่างเด็ดขาด ในกรณีพบ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด ให้พยายามจับมาให้ได้ แต่ถ้าพบตัวเลียนแบบที่มันสร้างขึ้นมานั้น ให้ทำลายทิ้งทันที เว้นแต่จะมีหลักฐานยืนยันได้ว่า ไม่ต้องใช้ความรุนแรงระดับนั้น และห้ามเอาตุ๊กตาหมีตัวอื่นๆ เข้ามาในศูนย์ยี่สิบสี่ เพื่อป้องกันความสับสน และถ้าพบวัตถุใดๆ ก็ตามที่ดูเหมือนเป็นตุ๊กตาหมี ก็ให้แจ้งฝ่ายความปลอดภัยโดยด่วน และนี่ก็คือเรื่องราวของ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์สี่แปด เป็นอย่างไรบ้างคะ น่ารักเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เพื่อรับชมภาพสวยๆจากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย